สวัสดีครับ iOS สิบห้าจุดหก เวอร์ชัน RC หรือ Release Candidate ที่เป็นเบต้าสุดท้ายมาแล้วครับ สัปดาห์หน้าผู้ใช้ iPhone ทั่วโลกก็น่าจะได้อัปเดตเป็น iOS สิบห้าจุดหก ตัวเต็มกันแล้ว การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้มีอะไรใหม่น่าสนใจ มีอะไรเพิ่มเติมมาบ้าง หรือแก้ไขบั๊กอะไร เพื่อนๆ สามารถดูคลิปรีวิว iOS สิบห้าจุดหก RC ได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปได้ครับ โดยเมื่อวานนี้ Apple ก็ได้ปล่อย iOS สิบหก Public Beta มาให้ลงทะเบียนและอัปเดตกันได้ฟรีแล้วครับ เพื่อนๆที่สนใจติดตั้ง iOS สิบหก เวอร์ชัน Beta สามารถดูวิธีลงทะเบียนและติดตั้งได้ฟรี ได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปเช่นกันครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้เมื่อเทียบกับ iOS สิบห้าจุดหก Beta ห้า ผลลัพธ์การทดสอบความเร็วและแบตเตอรี่จะแตกต่างกันแค่ไหน จะชวนให้อัปเดตต่อหรือไม่ ไปชมกันเลยครับ เราไปเริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench ห้า ผลลัพธ์ที่ได้ iOS สิบห้าจุดหก RC บน iPhone SE รุ่นแรก ทำความเร็วในส่วนของ CPU เพิ่มขึ้นทั้งคู่เลยครับ โดย Single Core เพิ่มขึ้นนิด ๆ ส่วน Multi Core เพิ่มขึ้นเล็กน้อย เราไปดูผลการทดสอบ GPU กันบ้าง ผลลัพธ์ที่ได้ความเร็วในการประมวลผลด้านกราฟิก ลดลงนิดเดียวครับ แต่ก็ยังเป็นการลดลงต่อเนื่องจากเบต้าก่อนหน้าไม่หยุดเลยครับ จากความเร็วเราไปทดสอบแบตเตอรี่กันต่อ ในเบต้าสี่สูบหนักมาก เบต้าห้าสูบหนักยิ่งกว่า เวอร์ชัน RC จะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ สำหรับการทดสอบแบตเตอรี่จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่อง หนึ่ง ชั่วโมง ดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหน โดยตั้งระดับความสว่างและระดับเสียงเท่ากัน เริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เท่ากัน สุขภาพแบตเตอรี่เท่ากัน ในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับ เพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับ ในการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับ สว่างตลอดไม่ปิดเลย ดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆ ที่มีการเปิดหรือปิดหน้าจอเป็นระยะ ไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลา ในการใช้งานจริง เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับ หลังผ่านไป หนึ่ง ชั่วโมง ผลการทดสอบ สาม ครั้ง iOS สิบห้าจุดหก RC สูบแบตเตอรี่ดีกว่า Beta ห้า ครับ โดยใช้ไป สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์หรือ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ แบตเตอรี่เท่ากับ Beta สี่ ในขณะที่ Beta ห้า ใช้ไปถึง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์หรือ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แม้ผลการทดสอบเวอร์ชัน RC จะดีขึ้น แต่ก็ยังสูบแบตหนักมากครับ งานนี้ฝากความหวังไว้กับตัวเต็มแล้วครับ การอัปเดตเป็น iOS สิบห้าจุดหก RC บน iPhone SE รุ่นแรกนี้ ความเร็วยังไม่ดีเท่าไหร่ แบตเตอรี่แม้จะใช้ประหยัดขึ้น แต่ก็ยังสูบหนักมาก เพื่อนๆที่ใช้เครื่องในรุ่นนี้ถ้าอัปเดตเป็น Beta ห้า ไปแล้ว อัปเดตต่อเป็นเวอร์ชัน RC ไปเลยครับ แล้วไปลุ้นกันอีกทีกับตัวเต็มที่น่าจะมาสัปดาห์หน้านี้แล้วครับ มาเมื่อไหร่ผมจะรีบมาทดสอบให้ทราบเลยครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ